สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TRICKING The Series ครับ วันนี้เราจะมาสอนคุณในท่า Raise หรือท่า Rise นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า 2 ชื่อเนี่ยมันคือชื่อเดียวกันนะครับ แต่วิธีการออกเสียงมันต่างกันนิดนึงครับผม เนื่องจากว่าคำว่า Rise เนี่ยมาจากสำเนียงของอเมริกันนะครับ แล้วก็ท่า Raise เนี่ยเป็นสำเนียงของ British หรือว่าสำเนียงของคนอังกฤษนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ก็แค่แตกต่างกันแค่การออกเสียงที่เหลือก็คือเขียนเหมือนกันเป๊ะก็คือ RAI แล้วก็ Z นะครับ หรือว่า Z นะครับ คือคนอเมริกันเขาจะอ่านออกเสียงเป็น Z นะครับ ส่วนคนอังกฤษจะอ่านออกเสียงเป็น Z นะครับ คนไทยน่าจะได้รับอิทธิพลภาษาอังกฤษมาจากคนอังกฤษนะครับ ก็คือจาก Z เป็น Z นะฮะ ช่างมันครับวันนี้เราไม่ได้มาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เราจะมาสอนทุกคนทำท่า raise นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วิธีฝึก raise นะครับ ก็อย่างแรกคุณต้องมีพื้นฐานของท่า tornado kick กันก่อนครับ ก็คือท่านี้ มันคือท่า tornado kick นะครับ แต่ในท่า raise นะครับ เราจะไม่ kick ออกไปพึบๆแบบนี้นะครับ เราจะไม่ snap ออกไปอย่างนี้ ก็คือตั้งท่าเหมือน tornado kick เป๊ะเลยปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วก็เหวี่ยงแขน แต่ว่ามันจะแตกต่างจาก tornado kick ตรงที่เราจะไม่กระโดดขึ้น คือเราจะไม่กระโดดขึ้นพึบแบบนี้นะครับ เราไม่กระโดดขึ้นแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วให้สับศอกขึ้น แล้วก็พร้อมกับเตะขึ้นนะครับ เตะขาซ้ายนะครับ เตะด้วยขาซ้ายขึ้น เสร็จแล้วให้เหวี่ยงอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ โดยที่ขาขวางออยู่ ลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่เตะขวานะครับ ให้เราตั้งท่าข้างเดียวกับข้างที่เราทำ tornado kick นะครับ ก็คือเตะขวาเอาขาซ้ายนำใครที่เตะซ้ายเอาขาขวานำนะครับสำหรับผมขาซ้ายนำเพราะว่าขาขวาผมใช้เตะนะครับ ดังนั้นก็คือซ้ายนำปุ๊บทำท่าเหมือนทอร์นาโดครับ เพียงแต่ว่าเราจะกดหัวลงแบบนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วสับศอกขึ้นพร้อมกับยกขาซ้ายขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันตกงี้ปึ๊บพอขาซ้ายลงปุ๊บใช่ไหมขาขวาลอยมา เราจะไม่เตะออกไปนะครับ ขาขวาคืองอไว้อย่างนี้นิดนึง เสร็จแล้วก็วางลง เปิดด้วยขาซ้ายนะครับ แล้วก็ขาซ้ายจะลงก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยขาขวาแบบนี้ครับครับพยายามเอียงคอแบบนี้ พยายามเอียงคอครับแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมพยายามแบบเอียงตัวนิดนึงครับแบบแต่เราจะไม่เตะออกไปอย่างที่บอกครับ เราไม่เตะท่า raise นะครับมันเอาไว้ต่อหลายท่ามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าของ chicaner kick the moon cork นะครับ drop cork blah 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 นะครับ คือต่อได้หลายอย่างมากครับ แล้วแต่ว่าเราจะ create ในท่าแบบไหน อย่างที่บอกครับ ตั้งท่าเหมือน tornado kick ปึ๊บเหวี่ยงขาปึ๊บแขนลืมบอกไปนะครับแขวะแขนให้เราทำอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บซ้ายนำนะครับเหวี่ยงขาขวามา ปึ๊บเสร็จแล้วก็แขนนะครับ เหวี่ยงสับศอกขึ้น ปึ๊บเงยหน้าเห็นไหม เงยหน้าปุ๊บ ให้ยกขาซ้ายขึ้น ปึ๊บ อย่างเงี้ยครับมันจะให้อารมณ์แบบมีแรงเหวี่ยง ประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆปรับองศาให้แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ต่ำลงต่ำลงครับคือยิ่งกดหัว ปึ๊บปึ๊บนี่ครับต่ำลงแค่ไหนแล้วก็ยกตัวขึ้น สูง มันก็จะทำให้ท่าเรสเนี่ยสวยขึ้นเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้กดหัวลงมากมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับทอร์นาโดนะครับถ้าเรากดหัวลงอีกนิดนึงแล้วก็เงยหน้าขึ้นสูงๆเงยหน้าแบบเนี้ย เหมือนกับทำสะพานโค้งอ่ะเหมือนทำสะพานโค้งเลยเพียงแต่ว่าเราไม่เอามือค้ำพื้นไงเราจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้น ถ้าทำเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวขอวางมือถือก่อน ก็ประมาณนี้โอ้ยกล้องอยู่นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า raise นะครับก็ค่อยๆฝึกครับไปทีละนิดทีละนิดค่อยๆเอียงองศานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปทีละนิดช่วงแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเหมือนกับ อย่างนี้ให้เราค่อยๆปรับองศาปึ๊บ คือ step ในการเหวี่ยงครับมันจะต่างจากท่า tornado kick นิดนึงตรงที่เราทำ tornado kick แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้แต่อันนี้ให้เรา ทำ tornado kick อย่างนี้ปุ๊บเห็นไปเห็นเท้าไหมสังเกตที่เท้านะครับปุ๊บ ให้เรา เอนตัวแล้วก็เหมือนกับ ยกขาขึ้นอย่างเงี้ยครับคือแบบยกขาขึ้นอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เหมือนกับทำลังกาหลังไปแต่ว่ามันจะมีความเอียงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆปรับองศา ค่อยๆปรับปุ๊บจากที่เราแบบเปิดหน้าอกแค่นี้ ก็ให้เราเป็น ปุ๊บแล้วก็หงายหน้าไปยกอย่างนี้ ไหมแบบ ยกอย่างนี้ให้ได้เลยเสร็จแล้วเวลามันลงมาปุ๊บใช่ไหมลงขาเดียวปุ๊บถ้าเราจะต่อท่าอะไรเราก็คิดไว้ก่อนเลยถ้าขาซ้ายลงมาปุ๊บให้เราเตะ ปุ๊บ ไปท่าอะไรก็ได้ที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ผมคงยังทำให้ดูเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านี้มันไม่ค่อยได้ทำนะก็เลยแบบไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วท่านี้ไม่ได้ยากครับถ้าฝึกบ่อยๆนะก็เป็นท่าที่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องฝึกเลยบางคนคือมีพื้นฐานของท่า tornado kick มาดีอยู่แล้วก็คือง่ายนะครับนั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้สำหรับท่า raise นะครับถ้าใครมีคำถามตรงไหนหรือว่ามีเทคนิคอะไรเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์นะ พยายามกดแชร์หน่อยนะครับ แล้วก็กด subscribe เอาไว้กดกระดิ่งเนี่ย เวลาคลิปลงเข้ามาดูด้วย ไม่ใช่ sub ทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีใครดู คือคน sub ตั้ง 20,000 กว่าคนอะนึกออกปะ มีคนดูแค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเอง มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นึกออกปะนะ เหมือนกับแบบ sub ทิ้งไว้เออ sub sub ไปอย่างนั้นอ่ะ มันดูแล้วรู้สึกว่ามันดูโหลงเหลงไปหน่อยนะ เหมือนเราปั๊ม sub เลยจริงไหมโอเค ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด sub แล้วก็เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ติดตามไว้ก็ต้องเข้ามาดูด้วยนะ ไม่ได้ sub ทิ้งไว้แล้วก็เหมือนกับทำให้เราแบบโอ้คน sub เยอะแต่คนดูน้อยมันก็ไม่สมดุลกันเนาะเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย Have a good day people.